คนในโลกยุคดิจิตอลคุณพัชพลคะเขาก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ
อืม
ทั้ง Facebook Instagram หรือว่าข้อความทางไลน์ต่างๆนะคะ
ครับ
อวยพรการอย่างเราเนี่ยตื่นเช้ามาไลน์มา
มาแล้ว
ไม่รู้เป็นกี่ข้อความหรือว่า Facebook ก็เหอะนะคะ
ครับ เดี๋ยวนี้ ใช่นอกจากภาพนิ่งแล้วก็มีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะแอนิเมชัน
ค่ะ ใช่ค่ะน่ารักเชียวนะคะเราไปติดตามรายงานนี้กับคุณwootthinanนาฮิมค่ะ
ครับ
นี่คือคำกลอนต้อนรับวันสงกรานต์คำคมสงกรานต์ที่หลายคนบนโลกออนไลน์มักใช้อวยพรเฉลิมฉลองวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยเพื่อแสดงความรักกำลังใจความเอาใจใส่ให้กับญาติผู้ใหญ่บ้างเพื่อนสนิทบ้างคนรักบ้างให้ได้อ่านโดยหวังว่าจะได้อมยิ้มผ่อนคลายร้อนกันได้ไม่น้อย ผู้ผลิตแอปพลิเคชันได้สร้างสรรค์ผลงานโดยเฉพาะในระบบปฏิบัติการ Android หาจากแอปใกล้เคียงกันหลากหลายชนิด ดูเหมือนว่าจะทำได้ง่ายกว่าระบบปฏิบัติการอื่นๆอย่างที่เห็นนี้ อย่างผู้สูงอายุ2ท่านนี้ให้คนรอบข้างถ่ายคลิปวิดีโอแล้วอัปโหลดลง YouTube ส่งไปให้ลูกหลานที่ไม่มีโอกาสเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกๆหลานๆหลายคนเห็นแล้วคงอยากกลับบ้านไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวกันแบบตัวต่อตัว
อวยพรให้
ลูก
ลูกๆที่มาที่บ้านแล้วก็ Twitter
เฟซบุ๊ก
Facebook ด้วยนะทุกท่าน
แฟนเพจ แฟนเพจ
แฟนเพจนะทุกท่านที่ส่งความปรารถนาดีมายังพ่อกับแม่พ่อกับแม่ขอพร
FCFC
ที่ให้มาเนี่ยตอบสนองกลับไปหนูทุกคน
อย่างคลิปนี้ใช้แอปพลิเคชันง่ายๆอัดเสียงตัวเราเข้าไปจากนั้นระบบจะประมวลผลเป็นเสียงเลียนแบบเจ้าแมวเหมียวตัวนี้และบันทึกออกมาเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆส่งต่อไปยังโซเชียลมีเดียได้ทุกชนิดเลย
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง และรักกันให้มากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
และคลิปนี้ขนาดปลัดกระทรวงพาณิชย์ยังใช้โอกาสนี้ส่งคำอวยพรสงกรานต์วันปีใหม่ไทยแก่ประชาชนแถมย้ำด้วยว่าพร้อมจะดูแลราคาสินค้าและบริการในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้หน่วยงานราชการก็อยากเข้าถึงกลุ่มคนทุกระดับอย่างทั่วถึง
เนื่องในโอกาสวันสงกรานต์วันปีใหม่ของไทย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดอำนวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ท่านเดินทางกลับไปเยี่ยมภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพ ในโอกาสนี้ดิฉันได้มอบหมายให้กรมการค้าภายใน จัดท่านเจ้าหน้าที่สายตรวจเฉพาะกิจออกตรวจสอบการจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆ ทั่วประเทศ
ส่วนคลิปนี้เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยจากทูตคริสตี้ของสหรัฐและเจ้าหน้าที่กระทรวงต่างประเทศผลิตออกมาเรียกเสียงฮือฮาในบรรดาสถานทูตอื่นๆได้แอบอิจฉากันและยังเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้สังคมได้รู้จักอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีคำคมโดนๆประโยคเด็ดๆข้อความโดนใจข้อความรักผ่านน้ำเย็นๆสาดน้ำสาดรักให้กระจายวันสงกรานต์ผ่านโลกออนไลน์อัปเดตให้ใหม่ทุกวันตลอดเทศกาลสงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขนี้ ว่าแต่อย่ามัวแต่อวยพรกันแต่โลกออนไลน์จนลืมคนรอบข้างของคุณกันนะครับ wootthinan นาฮิม เนชั่นทีวีรายงาน